นี่ครับ นี่ ผมก็สิมาร้องเพลงที่ได้แต่งขึ้นให้ฟังครับ พ่อปู่ฤาษีครับ ลองฟังกันเบิ่งครับ ร้องสดๆ นี่นะ ฟังกันเลยครับ ขอบารมีพ่อปู่ฤาษี ขอคุณความดี คุ้มครองลูกด้วย ลูกนี้ความจนรุมเร้า เรื่องโชคเรื่องลาภไม่ค่อยจะมี ขอให้มั่งมีสุขีเถิดนา ลูกนี้ขอพรก้มกราบหลวงปู่อีกครั้ง ขอให้สมหวัง สมความมาดหมาย ชีวิตรันทดหนักหนา ขอความเมตตาให้ลูกด้วย หลวงปู่ฤาษีผู้มีวิชา โอมสิทธิกาลิยะ บรมครูทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่ไพศาล ช่วยดลบันดาลสมดังฤทธิ์ด้วย ให้โชคมั่งมีหมื่นพันล้าน ให้ธาตุมณีจินดาด้วย ให้สุขให้สวย งวยด้วยมนต์ขลัง หลวงปู่ลูกน้อมใจก้มกราบพ่อปู่อีกครั้ง ขอให้มนต์ขลังด้วยฤทธิ์พิญญา ให้ครอบให้คลุมทั่วถิ่นฐาน ให้สายบุญญาณทุกถิ่นที่ แก่ลูกคนนี้ โอม สวา ขอบคุณครับ